สวัสดี ค่ะ พบกับตาเมือนธมแผ่นดินอาเพศ ตอนที่สอง พื้นดินตะเข็บชายแดน ไทยกับกัมพูชา ยามค่ำคืนเงียบสงัด จนแทบได้ยินเสียงหญ้าเอ็นลู่ตามแรงลม ปราสาทหินเก่าแก่ ตั้งตัวอยู่กลางป่าพนมดงรัก ดั่งเงาอดีตที่ยัง ไม่ยอมลบเลือน จันเสี้ยวทอดเงา บางเฉียบทาบแนวกำแพงสลัก เสียงแมลงป่ากู่ร้องระงม ปนกับเสียงรีดริ่ง ครวญคราง ระลอกแล้วระลอกเล่า พระธุดงค์รูปหนึ่ง พระสันติโกร คลุมจีวรเก่าหม่นจากฝุ่นดิน เดินก้าวช้า ช้า ลัดเลาะพงไม้รกทึบ แบกกลดเก่าบนบ่า ผ่านซากต้นไม้ผุพัง มาถึงลานหิน หน้าปราสาทตาเมือนธม เจริญพร พระสันติโกรเอ่ยเบา เบา คล้ายกล่าวกับสิ่งที่ตามองไม่เห็น มือวางกลดลงอย่างช้า ช้า แล้วเงยหน้ามองปรางหินดำ เงาทะมึนตรงหน้า แม้จะเป็นซากปรักหักพัง ไร้ผู้คน หากบรรยากาศโดยรอบ กลับอบอวลไปด้วยบางสิ่ง บางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ ท่านเดินวนช้า ช้า รอบลานหิน กวาดตามองพื้นหินที่ขรุขระ เหมือนบางจุดถูกฝังกลบไว้ คล้ายกับมีสิ่งใดซ่อนอยู่ ท่านพึมพำ หลังจากเลือกทำเลราบริมกำแพง ที่พอยังมั่นคง พระสันติโกรจึงปักกลดลง เสียงลมแรกพัดแรง ใบไผ่ข้างปราสาท เสียดสีกันเป็นเสียงแผ่ว ระรัว ฝุ่นปลิวลอยในแสงจันทร์ ราวหมอกวิญญาณ พลันจากมุมกำแพง เงาร่างคล้ายคนปรากฏขึ้น วูบหนึ่ง ก่อนจะหลอมกลืน ไปกับเงาจันทร์ ที่ทอดผ่านผนังหิน พระสันติโกรหลับตา พนมมือ นั่งสงบ เข้าสมาธิกลางกลด เสียงลมหายใจแนบเนียน กับความเงียบรอบตัว ป่าที่ดูไม่ไกล บัดนี้กลับเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่ง โลกที่ตัดขาดจากกาลเวลา ทว่าในห้วงนิ่งนั้น เสียงเพลงซอ ดังแทรกเข้ามาแผ่วเบา โหยหวน เศร้า งดงามราวเสียงสะอื้น ของแผ่นดินที่ยังไม่หลับไหล พระสันติโกรเบิกตาช้า ช้า ลืมตามองแนวพงตรงหน้า เสียงนั้นยังคงดังอยู่ เหมือนอยู่ใกล้ จนลมหายใจสัมผัสได้ เสียงซอหรือ ท่านพึมพำเบา เบา กลางป่าชายแดน ใครเล่าจะเล่นได้ ท่านลุกขึ้นอย่างระวัง ร่างในจีวรสีดิน เคลื่อนไหวแผ่วช้า มุ่งหน้าไปยังแนวป่า ที่เสียงนั้นแว่วมา มือกุมลูกประคำแน่น เพื่อเรียกสติ ทันใดนั้น เสียงซอขาดหาย พร้อมความเงียบที่บีบอัด ทุกอนูอากาศ เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบแกรบ จากด้านหลัง ทำให้ท่านหันขวับ แต่ไม่พบผู้ใด เจ้าอยู่ที่นี่หรือ พระสันติโกรเอ่ยเสียงเบา แต่ชัดเจน ราวสนทนากับวิญญาณ แล้วบนกำแพงหิน ใต้แสงจันทร์เงาดำก็ค่อย ค่อย ก่อตัวเป็นรูปร่าง ของชายชราหลังโค้งงอ ในชุดพื้นบ้านเก่าคร่ำ มือหนึ่งถือซอเก่า ใบหน้าเลือนราง ทอดมองตรงมาทางท่าน เจ้าเป็นใครกันแน่ พระสันติโกรถาม เงานั้นไม่กล่าวสักถ้อยคำ แต่ยกคันซอขึ้น ชี้มาทางพระธุดงค์ จากนั้นร่างทั้งหมดก็ค่อย ค่อย เลือนหายไปกับผนังหิน เหมือนถูกดูดกลับสู่ความมืดมิด พระสันติโกรยืนนิ่ง ใจสงบอยู่ในความเคลื่อนไหว ทุกสิ่งรอบตัว กลับสู่ความเงียบอีกครั้ง หากภายในกลับสั่นไหว นั่นคือคืนแรก ที่ผืนดินตาเมือนธมไม่เงียบอีกต่อไป จบตอนที่สอง โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ